3 2 1สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ผมมาทดสอบ ตัว USB นะครับ Capture Card นะครับ ตัวนี้ก็ พอดีลองสั่งซื้อมาสักพักแล้วนะฮะเพิ่งได้เริ่มลองใช้ดูนะครับ จะเป็นตัวที่ราคาอยู่ที่ 170 บาทนะครับ ในวันนี้นะครับ ปัจจุบันเลย นะครับ ตัวที่ผมขึ้นให้ในนี้เลย นะครับ ซึ่ง อันนี้เป็นหลักฐานว่าซื้อจริงครับ วันที่ผมซื้อนี่ราคาจะแพงกว่านี้นะครับ ประมาณ 186 บาทนะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะใช้การทดสอบโดยการ Cast นะครับ Stream PS4 นะครับ โดยใช้เกม Final Fantasy 7 Remake นะครับ ซึ่งก็เดี๋ยว โปรแกรมที่ใช้ stream นะจะเป็น OBS นะครับ ซึ่งก็จะเซตค่าไว้ให้ เต็มที่เท่าที่มันพอจะทำได้ แล้วก็เท่าที่ผมจะรู้นะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ โอเค มาที่ตัว PS4 กันเลยนะครับ ตอนนี้ก็จ่อมาแล้วนะครับกับ Final 7 นะครับ ลอง stream ดูแล้วกันนะครับ นี้ผมก็จะเล่นต่อจากที่ผมเล่นค้างเอาไว้นะครับ ก็จากที่เล่นจบไปแล้วนะครับในโหมด normal นะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ hard mode ลองดูไปเรื่อยๆนะครับ ว่า ภาพเป็นยังไง เสียงเป็นยังไง นะครับ สเปคของมันนะครับ ตัวนี้ USB 2.0 HDMI Capture Card นะครับ เท่าที่รู้นะครับ ก็ ตัวภาพเนี่ยจะได้อยู่ที่ 1080p นะครับ แล้วก็ 30 เฟรม per sec นะครับ จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ลองดูความคมชัด เอา แล้วกันนะฮะ อันนี้ อาจจะไม่ได้เล่นอะไรมากนะครับ เดี๋ยวลอง สักหนึ่งเกม ขำๆไปนะครับ เสียงก็จะออกมาจากตัว USB ตัวนี้เลยนะครับ HDMI Capture Card นะครับ หมายถึงเสียงในเกมนะครับ
クラウドさん。
研究へのさらなるご協力をお願いします。
ลอง VR สักหนึ่งตัว เอาตัวที่ง่ายๆหน่อยแล้วกันนะฮะ
では、
จะได้จบสวยนะครับไม่ใช่อะไร
携帯バトルシミュレータを装着してください。
ลองดูกันเลยนะครับ ว่าภาพเป็นยังไงนะครับ มีหน่วงมีอะไรไหม ภาพตรงภาพแตกกันหรือเปล่านะฮะ ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วด้วยนะ เล่นกันไปเรื่อยๆแล้วกัน เซตอะไรไว้บ้างก็ลืมหมดแล้วนะฮะ เคยลองแคสดูไปแล้วรอบนึงนะครับ แต่ว่าตอนนั้นด้วยความที่ไม่เป็นนะครับ ก็ไม่ได้เซตค่าอะไรเลยนะ ภาพแตกยับไปหมดเลยนะฮะ ยังเซตอะไรไม่เป็นนั่นเอง นะครับ อันนี้ก็ลองใหม่ เลยต้องลองใหม่อีกรอบหนึ่ง
お任せあれ。魔法で決めてこ。
ลองดูฮะ เป็นยังไงบ้าง จริงๆตัวนี้ก็ไม่กดดันดีฮะ เคยสู้กับบาฮามุดแล้วไม่ไหวฮะ ยังสู้ไม่ได้ฮะ ฟันไปเรื่อยๆฮะ ชิวๆ เหนื่อยก็พักนะฮะ มั่วไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะสแต็กแล้วนะครับ สแต็กเกอร์นะครับ แล้วก็หวดไปเรื่อยๆ
このまま決めよう。流れ
โอเคเจ้า
止めないで。
ไอเวอร์จริงๆ ฆ่าซะหน่อย อ้าว ไปไหนล่ะ เป็น 180
耐えられるか。悪いな。
ลอง summon ฟิกมาให้ดูนะ
暴れろ。
คุณภาพเกินราคานะครับ ราคา 170 บาทนะครับ โค้ดส่งฟรีเอา ดีมากเลยนะ สำหรับคนที่ ไม่อยากเสีย ไม่อยากเสียเงินเยอะนะครับ กับการ stream แบบว่าขำๆนะครับสำหรับผมนะฮะ เพราะว่า ปกติก็ไม่ได้มีการ์ด capture อะไรอยู่แล้วนะครับ ซื้อ NVIDIA อะไรไม่มีตังค์นะครับ ก็จะใช้วิธี นี่แหละครับ เห็นตัวนี้มาก็รีบจัดมารอเลยนะ ถูกจริงๆ
いけそうかな。
下がっている。そっちは任せる。
お任せあれ。
俺が出る。
ดูกันไปเพลินๆนะฮะ ยังไม่หยุด จบไปฮะ ประมาณนี้ครับกับ
いい戦いでした。戦いのたびにクラウドさんの理解が進みます。
HDMI USB Capture Card นะครับ
続きバトルレポートのデータ提出をお待ちしています。
ประมาณนี้ นะครับ โอเค เดี๋ยวลองมาดู setting ดูนะครับว่า setting ใน OBS มีอะไรบ้างนะครับ ที่เซตเอาไว้นะฮะ หลักๆเลยผมก็จะ ไปดูมานั่นเองนะครับว่าเฮ้ยคนอื่นเขาเซตอะไรผมก็เซตตามนะ ไม่มีอะไร ต้องบอกว่ายังไม่เป็น ยังใช้อะไรไม่เป็นนะฮะ เนี่ยขนาดแค่จะเอาตัว OBS ขึ้นมายัง ทำยังไงวะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ใช้อันไหนล่ะ แม่ไม่ได้เตรียมไว้ก่อนด้วย Windows Capture โอเค อ๋อตัวนี้โอเคไม่ใช่อันนี้นะครับอันนี้มันหน้าต่าง stream นะ เดี๋ยวนะ ไหนล่ะ เนี่ยเครื่องคิดเลขอะไรมาเต็มไปหมด อยู่ไหนอยู่ไหน หาก่อนนะแป๊บนึง โอเคแคปเป็นสกรีนแล้วกัน ตัวนี้นะครับ ก็ setting นะครับ จะเห็นได้ว่าอันนี้ คือตัว Video Capture นะครับที่เป็น USB ที่ผมเซตเอาไว้นะครับ ลองดูนะครับ นี่ครับเสียบปุ๊บก็จะขึ้นมาเลยครับ USB Video นะครับ โดย Resolution ตรงนี้นะครับเราเซตเป็น Custom ไว้นะแล้วก็เลือก ผมเลือกเต็มที่เลยได้ไม่ได้ไม่รู้จัดไปก่อน นะครับส่วน ตรงนี้ครับ FPS นะครับตามที่บอกนะครับมันได้แค่30ตามสเปคนั้นก็เลือกให้30นะครับ ในส่วนของตัว stream นะครับ วิดีโอ ตรงนี้ก็เลือกไว้ที่ 1920 คูณ 1080 นะครับแล้วก็ FPS อยู่ที่ 60 ผมเลือกเต็มไว้ก่อนนะฮะออกได้เท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกัน นะครับก็ ตรงนี้ Rate Control อยู่ที่ นี่นะครับ Bitrate อยู่ที่ 6,500 นะครับตรงนี้ไม่เกี่ยวเท่าไหร่ เกี่ยวไหม อ๋อตรงนี้จะเป็นการส่งข้อมูลนะครับว่าจะให้ส่งข้อมูลเท่าไหร่นะขึ้นอยู่กับเน็ตของเราด้วยนะครับ นี่ครับผมเซตคร่าวๆประมาณนี้ฮะ นะครับก็โดยรวมประมาณนี้ครับลองตัดสินใจกันดูนะครับว่า เทียบกับคุณภาพกับราคานะครับตัวนี้ก็เหมาะสม นะครับคุ้มค่าคุ้มราคา กับ USB อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่นี่ เอาก็สิ นี่ครับ USB Capture Card นะครับอันนี้เป็นสเปคที่ลงเอาไว้ในร้านนะครับ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับพยายามจะปิดชื่อร้านเอาไว้นะปุ๊บ นะครับประมาณนี้ โอเคอ้าวโผล่มาแล้ว นะครับลองตัดสินใจดูวันนี้ก็ เท่านี้ก่อนนะครับลาไปก่อน สวัสดีครับ